สวัสดีครับไลฟ์นี้10นาทีพอ EP ที่67ครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง เมื่อช่วง หัวค่ำนะสัก 2 ทุ่มกว่าๆ ก็มีโอกาสได้ไลฟ์กับ น้องๆไปทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบยังไม่นอนเหรอครับ <laughs> ก็ตอนหัวค่ำตอน 2 ทุ่มกว่าๆได้มีโอกาสได้ไลฟ์กับน้องๆไปนะครับพวกเราก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันทุกวันนะครับตอนประมาณ 2 ทุ่ม นิดๆอะไรเงี้ยก็ใกล้ๆ 3 ทุ่มนะครับ ก็ อาจจะได้มีโอกาสนั่งพูดคุยเมื่อตอนเย็นก็สนุกสนานกันพอสมควรนะส่วนใหญ่ไม่ได้มีหัวข้ออะไรหรอกครับก็เหมือนกับว่า เรามาสร้างสังคมที่มีความสุขกันนะครับมีโอกาสได้มาพูดคุยกัน อ๋อสวัสดีครับคุณจุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปดูโปรไฟล์คุณจุ้ยแล้วน่าสนใจมากๆเลยครับมีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจมากๆ <laughs> ดูแบบชีวิตมีความสุขมากๆเลย ก็ปกติผมจะไลฟ์ ทุกวันนะครับคุณจุ้ยก็จะประมาณนี้แหละ 4 ทุ่มกว่าๆ 5 ทุ่มอะไรประมาณนี้แหละครับส่วนใหญ่ลักษณะของการไลฟ์ของผมก็จะเป็นเรื่องของ ผมชอบอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ฝึกตัวเองให้เป็นคนมีนิสัยที่ชอบอ่านหนังสือแล้วก็รู้สึกว่า ส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นกันเนี่ยเวลาเขาสัมภาษณ์หรืออะไรเนี่ยคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเขามักจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมีนิสัยรักการอ่านผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะฝึกนิสัยนี้นะครับ สวัสดีสวัสดีจ้าเก๋สวัสดีจ้ะครับก็เลยรู้สึกว่างั้นมาฝึกให้ตัวเองโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกดหัวใจส้มให้ด้วย มาฝึกให้ตัวเองมีนิสัยรักการอ่านบ้างดีกว่านะครับก็อ่านหนังสือไปแล้วก็พยายาม เก็บ สิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือแล้วก็รู้สึกว่าเอามาแชร์ดีกว่าเอามาเล่ามาแบ่งปันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไลฟ์ทุกวันนะครับแล้วก็ มันเป็นการเหมือนกับบังคับตัวเองไปในตัวนะบังคับให้ตัวเองอ่านหนังสือแล้วก็บังคับให้ตัวเองไลฟ์อะไรประมาณนี้ถ้าเรา ขี้เกียจอ่านหนังสือเราก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้ไลฟ์เราจะเอาอะไรไปเล่าอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาจะไม่ไลฟ์ก็รู้สึกโอ้โหอ่านมาแล้ว เราจะอยากเอาเรื่องนี้มาเล่าอย่างเงี้ยถ้าไม่ไลฟ์ก็อดเล่าก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการ เหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว นะครับ ได้ทั้งความรู้ได้พัฒนาตัวเองด้วยได้มีโอกาสไลฟ์ได้สร้างตัวตนบนแพลตฟอร์ม TikTok ด้วยนะครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆด้วยนะครับสิ่งที่ผมเล่าบางทีก็เพื่อนๆเขาก็มีอย่างอื่นมาแนะนำมีอย่างอื่นมาแบ่งปันผมก็ได้เพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เป็นการทำการจ่ายแรงครั้งเดียวแต่ได้ผลลัพธ์หลายอย่างก็เลยรู้สึกชอบนะครับก็เลยไลฟ์มาต่อเนื่องละ EP นี้เป็น EP ที่68ก็แปลว่าผมไลฟ์มา68วันเป็นอย่างน้อยละนะครับมีบางวันที่อาจจะ ดึกเกินไปแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ก็มีบ้างนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะพยายามไลฟ์ให้ได้ทุกวันสวัสดีเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มละ นะครับก็ ปกติผมก็จะไลฟ์ไม่นานครับผมจะกินเวลาเพื่อนๆประมาณ10นาทีนะครับขอเวลาประมาณ10นาทีผมก็จะจับเวลาประมาณนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กับหนังสือชื่อว่า The Psychology of Selling นะครับขายด้วยจิตวิทยานะครับโดยคุณไบรอัน เทซี่นะครับวันนี้ผมอ่านไปถึงบทที่7แล้วนะครับบทที่7เขาตั้งชื่อไว้ว่าทำการขายนะครับหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของการขาย ในมุมของว่าถ้าเราเป็นนักขายเนี่ย ทำยังไงถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จในการขายมีการขายแบบมืออาชีพ ขายแล้วไม่โดนลูกค้าว่าขายแล้วยังคงเป็นเพื่อนกันกับลูกค้าหรือขายแล้วยังมี ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันซึ่งจะโอ้ขอบคุณน้องแนนมากๆครับขอบคุณมากครับ ซึ่งจะสามารถพัฒนา ต่อยอดอะไรกันไปในอนาคตได้ผมก็รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจพออ่านไปแล้วก็รู้สึกชอบนะครับ วันนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องนี้ครับ ลองคิดตามผมนะเขาบอกว่า คนเราเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมานะครับเราจนถึงเรา กินข้าวตอนเช้าออกไปทำงานไปถึงที่ทำงานเนี่ย เราเจอกับ สื่อโฆษณากี่อย่างนะครับเจอบางคนฟังวิทยุตอนเช้าบางคนดู โทรทัศน์ตอนเช้าบางคนเล่นโซเชียลตอนเช้าอะไรประมาณนี้นะครับบางคนอ่านหนังสือพิมพ์สมัยรุ่นเก่าๆยังคงอ่านหนังสือพิมพ์อยู่อะไรเงี้ยฉะนั้นเราจะเจอสิ่งที่เสนอขายเราเป็นร้อยๆอย่างเลยในแค่ช่วงเช้าเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าตลอดทั้งวันล่ะเราเจอกับสิ่งที่คนมาเสนอขายเราอ่ะกี่อย่างกี่โฆษณากี่ชุดกันแน่นะครับฉะนั้นเราเจอกับการนำเสนอการขายเยอะมากนะครับ ร่างกายเราหรือพฤติกรรมเราก็เลยสร้างกลไกในการ ป้องกันการซื้อให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ เขาเรียกว่าผู้เขียนใช้คำว่าการต้านทานต่อการซื้อนะครับ เดี๋ยวนะการต้านทานต่อการขายการต้านทานต่อการขายนะครับแปลว่า ถ้าเราไม่มีเรื่องนี้ถ้าเราไม่มีการต้านทานต่อการขายเนี่ยเราอาจจะซื้อแหลกเลยซื้อมั่วซื้อซั่วเลยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะ หมดตัวถังแตกอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นอันนี้เป็นนกลไกของร่างกายโดยอัตโนมัติที่จะมีการต้านทานหรือต่อต้านการขายนะครับ ซึ่งเราเป็นโดยไม่รู้ตัวเป็นเรื่องของระบบจิตใต้สำนึกโดยอัตโนมัติ ถ้าเราเป็นอย่างนี้กันทุกคนเราต้านทานการขายกันทุกคนเรามีความต้านทานต่อการขายบางอย่างแปลว่า ถ้าเราเป็นนักขายเราก็ต้องพยายามเอาชนะกลไกอัตโนมัติอันนี้ของร่างกายของมนุษย์ให้ได้นะครับ เวลาเราไปเสนอขายอะไรบางอย่างเราจะต้องเจอการต่อต้านการขายอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกตินั่นก็แปลว่าในอาชีพของนักขายหรือในธุรกิจที่จะต้องมีการขายเนี่ย จึงเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้อง ขายไม่สำเร็จเพราะว่าบางคนมีความต้านทานสูงบางคนมีความต้านทานอาจจะไม่สูงมากนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นสัจธรรมเป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งเลยของอาชีพนักขายคือ ไม่ต้องห่วงไม่มีใครสามารถขายได้ 100% เรียกว่า ขาย10คนได้10คนเป็นไปไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องมีเรื่องของ ความไม่สามารถเอาชนะความต้านทานการขายของมนุษย์ได้นะก็ต้องมีบ้างแหละถ้าบางคนมีทักษะเยอะหน่อยก็อาจจะทำได้สัก 80% 70% อะไรประมาณนี้บางคนน้อยหน่อยก็ 10% หรือบางคนอาจจะขายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอันนี้ให้เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ก่อน ไม่ได้เป็นเรื่องผิดพลาดที่ตัวเรานะครับแต่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับฉะนั้น ขอบคุณมากครับมีใคร follow ผมอยู่สักครู่นะครับคุณแก้วกาลเกตเหรอครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไป follow กลับนะโอเค ปรึกษาหน่อยครับเป็นหนี้ท่วมหัวทำไงครับ โอ้อันเรื่องนี้คงจะต้องมาคุยกันยาวครับเดี๋ยวผมติดตามผมไว้นะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วผมไปแนะนำให้ครับ มันมีหลายปัจจัยที่จะต้องพิจารณานะครับผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งซึ่งเคยมีหนี้เหมือนกันอันนี้เรียนตามตรงเลยนะครับฉะนั้นถ้าอยากจะปลดหนี้เนี่ย มีหลายสิ่งที่ต้องทำนะครับคงไม่สามารถ พูดจบได้ภายใน10นาทีนะครับยังไงรบกวนติดตามผมนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมไปกดติดตามกลับแล้วเดี๋ยวอาจจะได้พูดคุยกัน โอเค ครับก็ ฉะนั้นเขาบอกว่าในการเสนอขายเนี่ยครับเทคนิคในการเสนอขายเนี่ยมีทั้งหมด2วิธีนะครับที่เขาอยากจะแนะนำนะครับ เทคนิคแรกเนี่ยเขาบอกว่าการขายด้วยข้อความเกริ่นนำนะครับ ลองฟังดูนะข้อความเกริ่นนำก็คือว่า สมมุติว่าผมกำลังจะไปขายใครสักคนหนึ่งผมกำลังไปพูดกับเขาผมบอกว่าสบายใจได้เลยวันนี้ผมไม่ได้มาขายของอะไรคุณนะครับแต่ผมอยากให้คุณ เห็นว่า มันมีเหตุผลบางอย่างที่ทำไมผู้คนจำนวนมากมายเลยถึงซื้อของสิ่งนี้กับผมนะครับแล้วเขายังคงซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเอาข้อมูลอันนี้ให้เขาดูนะครับ แล้วก็ ถ้า เขาพิจารณาแล้วว่าสิ่งนี้มันสามารถตอบโจทย์เขาได้นะครับแล้วเขาค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง นะครับสิ่งนี้นะครับสิ่งนี้เนี่ย ผู้เขียนบอกว่า อย่างแรกคือให้เขาเปิดใจก่อนนะครับทำลายกำแพงความต้านทานในการขายของเขาก่อนว่าเราไม่ได้มาเสนอขายเขานะครับแต่เรากำลังเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้เขาดูนะครับซึ่งข้อมูลนี้มีคนจำนวนมากเลยที่พิจารณาแล้วแล้วก็คงสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็ยังคงซื้อต่อเนื่อง นะครับแต่เราไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่เรา มาเสนอเขาเนี่ยจะตอบโจทย์เขาหรือเปล่านะครับคนที่จะต้องเป็นคนตัดสินใจคือตัวเขานะครับหลังจากที่เขาได้เปิดใจฟังแล้วก็พิจารณาเอาเองนะครับว่าได้ไหมฉะนั้นด้วยวิธีการนี้ด้วยเทคนิคการเกริ่นนำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกคลายกังวลนะครับแล้วก็ลดกำแพงการต่อต้านลงไปนะครับแล้วเขาก็อาจจะเปิดใจรับฟังข้อมูลที่มันอาจจะสำคัญกับเขาจริงๆนะครับถ้ามันเป็นข้อมูลที่เขาฟังแล้ว มันมีความเป็นไปได้มันตอบโจทย์เขานะครับถึงตอนนั้นเขาก็อาจจะอยากขอดูข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมและเพื่อใช้ในการตัดสินใจเพิ่มเติมอะไรแบบนี้แล้วเราค่อยนำเสนอเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะครับอันนี้คือวิธีแรกที่ผู้เขียนแนะนำนะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่า ผมเองทำโปรแกรม FeelGreat โปรแกรมที่ใช้ในการดูแลสุขภาพนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคเรื้อรังไม่ติดต่อเช่นโรคเบาหวานโรคไขมันอะไรประมาณนี้นะครับหลายคนอาจจะกินยามาแล้วตลอดชีวิตแต่รู้สึกว่า สุขภาพไม่ดีขึ้นนะครับแล้วการกินยามานานเนี่ยก็อาจจะทำให้มีผลต่อตับต่อไตค่าตับเริ่มสูงขึ้นค่าไตเริ่มสูงขึ้นอะไรประมาณนี้เขาก็กังวลใจแหละกังวลนะครับแต่พอผมไปเสนอว่าเอ้ยผมมีโปรแกรมดูแลสุขภาพ FeelGreat เนี่ยเขาก็แน่นอนการต่อต้านการขายก็รู้สึกเลยว่า ผมไม่ใช่หมอนะครับผมจะมาดูแลสุขภาพได้ดีกว่าคุณหมอได้ยังไงเขาดูแลสุขภาพที่ดีกว่ากับคุณหมอมาตั้งนานละ ยังไม่ได้ดีขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นึกไหมครับฉะนั้น ด้วยเทคนิคแรกนะผมจะลองเอามาประยุกต์ใช้นะครับเทคนิคแรกคือการเกริ่นนำผมก็อาจจะบอกว่า พี่สบายใจได้เลยวันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจมาขายของอะไรพี่นะครับเพียงแต่มันมีเหตุผลบางอย่างที่คนที่เขาเป็นโรคเรื้อรังไม่ติดต่อทั้งหลายอย่างเช่นโรคเบาหวานแบบที่พี่เป็นเนี่ยยังคงซื้อผลิตภัณฑ์กับผมแล้วก็ยังคงใช้ต่อเนื่องแล้วก็สามารถมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้จากโปรแกรมนี้ผมไม่รู้หรอกว่าโปรแกรมนี้มันจะสามารถส่งผลที่ดีให้กับพี่ได้หรือเปล่านะครับพี่อาจจะต้องลองฟังข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจเอาเองว่าโปรแกรมนี้มันจะตอบโจทย์ของพี่หรือเปล่า ผมอาจจะพูดแบบนี้กับเขานะครับเขาก็จะรู้สึกว่า งั้นลองฟังดูหน่อยว่ามีเหตุผลอะไรที่คนจำนวนมากถึงซื้อแล้วก็หายจากโรคเบาหวานได้ด้วยโปรแกรม FeelGreat อะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะอยากขอข้อมูลเพิ่มเติมผมก็อาจจะ supply ข้อมูลเพิ่มเติมให้เขาไปและให้เขาสุดท้ายเขาตัดสินใจเองว่าเขาอยากจะเข้าโปรแกรมเพื่อดูแลสุขภาพไหมนะครับอันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับเทคนิคที่2ก็คือเขาบอกว่า ผู้เขียน ใช้ชื่อเทคนิคว่าการปิดการขายด้วยการสาธิตนะครับการปิดการขายด้วยการสาธิตเทคนิคนี้จะใช้คำถามในทำนองที่ว่า ถ้าเราสามารถแสดงให้เขาเห็นว่า สิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอเนี่ยมันจะตอบโจทย์เขาอย่างไรนะครับ เขาพร้อมหลังจากดูการสาธิตจบแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าของเราหรือไม่นะครับอันเนี้ย เป็นการตั้งคำถามโยนคำถามลงไปเลยว่าถ้าผมสามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งนี้เนี่ย มันจะตอบโจทย์สิ่งที่เขากังวลใจอย่างไรนะครับสุดท้ายแล้วหลังจากดูการสาธิตจบแล้วดูการแสดงข้อมูลจบแล้วเนี่ย เขา อยากจะพร้อมที่จะตัดสินใจเลยหรือเปล่านะครับถ้าบอกว่าถ้ามันหายจริงก็โอเคผมก็จะนำเสนอเลยนะครับถ้าผมบอกว่า ถ้าผมประยุกต์นะประยุกต์ใช้กับโปรแกรม FeelGreat นะครับโดยเทคนิคนี้ผมก็จะบอกว่า พี่ครับพี่เป็นเบาหวานมานานแล้วพี่กินยาเคมีมาตั้งนานไม่หายสักทีนะครับผมเคยเห็นคนที่เป็นแบบพี่เนี่ยแล้วปรากฏว่าเกิดเผอิญมีแผลนิดเดียวเนี่ยบางทีอาจจะต้องตัดขาเลยนะครับเอาอย่างนี้พี่ยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับถ้าผมพิสูจน์ได้ว่าโปรแกรม FeelGreat เนี่ยมันสามารถทำให้พี่หายจากโรคเบาหวานได้จริงนะครับภายในเวลา2เดือนโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเคมีออกไปนะครับ ถ้าผมพิสูจน์เรื่องนี้ได้จริงพี่พร้อมที่จะตัดสินใจเข้าโปรแกรม FeelGreat กับผมไหมครับนะครับ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ทำให้เขารู้สึกว่า อ่ะงั้นลองมาดูผลลัพธ์หน่อยว่าทำได้จริงไหม ครบ10นาทีแล้วเร็วจัง นะครับถ้าทำได้จริงนะครับถ้าทำได้จริง เขาก็อาจจะอยากเข้าโปรแกรม FeelGreat แล้วก็ปฏิบัติอย่างมีวินัย ครบ60วันก็ได้และผมก็มั่นใจว่าเขาจะหายได้จริงนะครับ โอเคฉะนั้น สิ่งที่เราทำทั้ง2เทคนิคนี้นะครับทั้ง2เทคนิคนี้ไม่ว่าจะเป็นการเกริ่นนำดูก่อนว่าเราไม่ได้มาขายนะเราแค่บอกว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่มีคนซื้อเยอะแล้วก็มีคนซื้อต่อเนื่องด้วยนะครับเทคนิคที่2ก็คือบอกว่าถ้าเราพิสูจน์ได้ว่ามันทำสิ่งนี้ได้จริงตอบโจทย์เขาได้จริงเขาพร้อมที่จะตัดสินใจไหมทั้ง2เทคนิคนี้เนี่ยมันจะช่วยลดคำตอบของคำว่า งั้นขอคิดดูก่อน นะครับหรือผมขอไปทบทวนดูก่อนนะครับเคยไหมครับเวลาเราไปเสนอขายอะไรบางอย่างเนี่ยเรานำเสนอได้ดีมากเลยเรารู้สึกว่าเอ้ย สิ่งที่เราพูดเนี่ยเวลาเราตอบคำถามเรานำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเลยลูกค้า happy มากเลยนะครับแต่ เวลาเราจะปิดการขายเนี่ยว่าที่ลูกค้าบอกว่าผมขอเวลาทบทวนดูสักนิดหนึ่งนะครับหรือผมขอพิจารณาสักนิดหนึ่งทบทวนสักนิดหนึ่งนะครับ ผู้เขียนบอกว่าไอการขอทบทวนดูก่อนเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าลูกค้าไม่ได้กลับไปทบทวนจริงๆนะครับ <laughs> อันนี้เป็นการปฏิเสธแบบนุ่มนวลนะครับฉะนั้น ถ้าเราเกริ่นด้วยทั้ง2วิธีนี้ทั้งการเกริ่นนำแล้วก็ทั้งบอกว่าปิดการขายด้วยการสาธิตแล้วนะครับเราสามารถบอกว่าโอเค หลังจากที่เราแสดงข้อมูลให้เห็นแล้วเนี่ย เขาบอกแล้วว่าเขาพร้อมจะตัดสินใจมีอะไรที่เขาอยากจะสงสัยเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับถ้าไม่มี ก็อย่างนั้นเรียนเชิญเข้าโปรแกรม FeelGreat เลยนะครับสามารถคลิกลิงก์นี้ได้เลยครับประมาณนี้นะครับฉะนั้น ทั้ง2เทคนิคช่วยลดคำตอบหรือลดคำว่าขอทบทวนดูก่อนนะครับขอบคุณคุณตุ๊กตาศอกเดี่ยวมากนะครับสำหรับหัวใจส้มครับขอบคุณมากครับ โอเค โอเคนะก็หมดละประมาณนี้นะครับสิ่งที่เอามาเสนอวันนี้นะครับ ผม recap ให้ฟังผมสรุปให้ฟังนะครับเขาบอกว่า มนุษย์มีความต้านทานในการขายเป็นธรรมชาติเป็นจิตใต้สำนึกอยู่แล้วโดยอัตโนมัติบางทีเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับเราจะปฏิเสธหรือเราจะต่อต้านการซื้อโดยอัตโนมัติของเราอยู่แล้วมิเช่นนั้นเราจะต้องเป็นคนที่ซื้อทุกอย่างที่เราเห็นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราคงหมดตัวไปแน่นอนนะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องปกติของจิตใต้สำนึกของมนุษย์ นั่นแปลว่าถ้าคุณเป็นนักขาย ถ้าคุณทำอาชีพขาย คุณจะต้องเจอกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่คุณจะต้องผิดหวังอยู่แล้วในการขายไม่สำเร็จเพราะว่าแต่ละคนมีความต้านทานในการขายไม่เท่ากันบางคนมีสูงคุณก็อาจจะเอาชนะไม่ได้บางคนมี ต่ำหน่อยคุณก็อาจจะประสบความสำเร็จนะอันนี้เป็นเรื่องปกติให้เข้าใจเรื่องนี้ก่อนถ้าคุณมีอาชีพนักขาย คุณจะต้องโดนปฏิเสธการขายเป็นเรื่องปกตินะครับ อันที่2ที่เอามาฝากกันก็คือ2เทคนิคนะครับ2เทคนิคในการเสนอการขายเทคนิคแรกคือการเกริ่นนำ นะครับ เริ่มต้นด้วยการเกริ่นนำว่าผมไม่ได้มาขายอะไรคุณนะครับผมแค่มาเสนอเหตุผลบางอย่างที่มีคนซื้อของเยอะกับผมแล้วก็ซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อ สิ่งที่ผมนำเสนอนี้มันจะมีประโยชน์และมันจะตอบโจทย์คุณแล้วคุณค่อยตัดสินใจนะครับ อันที่2ก็คือเรื่องของบอกว่าเป็นเทคนิคที่การปิดการขายด้วยการสาธิตนะครับผมก็อาจจะพูดประมาณว่า ถ้าผมพิสูจน์ได้ว่าสิ่งนี้มันจะช่วยตอบโจทย์ของคุณคุณพร้อมที่จะตัดสินใจเลยหรือเปล่านะครับถ้าเขาบอกโอเคถ้าคุณเสนอถ้าเขาบอกว่าถ้าคุณพิสูจน์ได้ผมก็ยินดีที่จะตัดสินใจนั่นแปลว่าเขาก็พร้อมที่จะรับฟังพร้อมที่จะเปิดใจพร้อมที่จะตัดสินใจให้กับเราแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากๆเลยผมเห็นมีหลายๆท่านทักมานะครับ ขอบคุณน้องตุ๊กตาศอกเดี่ยวมากๆเลย ขอบคุณคุณที่ตั้งคำถามนะครับเป็นรูปการ์ตูนผม ไม่ทราบชื่อนะครับแต่เห็น follow มาแล้วเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมไปตอบกลับนะว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถที่จะ ปลดความกังวลใจในเรื่องของหนี้สินได้นะครับโอเค คุณแก้วกาลเกต follow ขอบคุณครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์ผมไป follow กลับนะครับอาจจะได้ทักทายกันนะครับ โอเค ขอบคุณ น้องยุ้ยเหรอโอ้น้องยุ้ยมาด้วยนะครับ น้องแนนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของผมนะครับ โอเค คุณจุ้ยผมเห็นแวบๆนะครับน่าจะออกไปแล้วเนาะน่าจะไม่ได้ฟังอยู่ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ สวัสดีครับน้องยุ้ยสวัสดีครับ คุณจุ้ยสวัสดีครับโอเคอ่ะน่าจะครบแล้วครับครบถ้วนใครที่ผมไม่ได้ทักทายต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่สงสัยหรืออยากจะมีอะไรพูดคุยกันนะครับเรียนเชิญนะครับfollow ผมแล้วก็หรือส่งข้อความหาผมเลยก็ได้นะครับผมเปิดรับ การพูดคุยตลอดนะครับ โอเค มีอะไรประชาสัมพันธ์ไหมยังไม่มีอะไรประชาสัมพันธ์งั้นก็วันนี้ไลฟ์นี้10นาทีพอนะครับวันนี้ไม่นานเท่าไหร่ <laughs> 10 นาทีจริงๆเมื่อวานนานไปนิดนึงโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ